อันนี้ให้ดูครับรถนะครับ การทำงานที่สภาพที่มันแคบนะครับ แมคโครคันนี้นะครับทำงานสภาพที่แคบนะครับ ดูครับ ฝั่งนี้ก็ต้นไผ่ฝั่งนู้นก็ต้นตะแบงนะครับ ทางแคบมากนะครับรอดูว่าแมคโครจะเลี้ยวยังไงครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube และเพจเกษตรเมืองช้างทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูหน้างานนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับผมจะขุดคลองไส้ไก่นะครับ ที่เห็นตรงนี้คือพื้นที่ปลูกไผ่หนึ่งไร่ นะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบต้น แล้วก็มีไม้ป่าพยุงประดู่ ยางนานะครับ ประมาณร้อยกว่าต้นหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะครับผมทีนี้ พื้นที่เก่าก็คือเราถมที่นะครับ เราก็ปลูกต้นไม้ไปเลยนะครับ แต่ผมต้องการ ทำคลองไส้ไก่นะครับ โดยที่ ข้างหน้านั้นก็จะเป็นคลอง นะครับ น้ำอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้หนึ่งไร่นะผมจะทำโคกหนองนาของพัฒนาชุมชนนะครับหนึ่งไร่นะครับ ประมาณวันที่ อีกไม่กี่วันก็จะขุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสระ กว้างสิบคูณสิบห้านะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นสระนะครับ แล้วก็มีคลองไส้ไก่รอบนะครับ ทีนี้ฝั่งนี้ มันอยู่นอกโครงการนะครับ ผมก็จะขุดเองนะครับ ก็คิดว่าจะทำคลองไส้ไก่นะครับ ให้มันซิกแซกนะครับ ส่วนด้านซ้ายซ้ายมือผมนี้นะครับ ก็จะทำเป็นถนนนะครับ ถนนหน้ากว้างประมาณสองเมตร คือข้างในนู้นนะผมจะทำเป็นเรือนเพาะชำนะครับ เพราะว่ามันร่มรำไรอยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะทำทาง ตรงนี้เป็นทางรถมานะครับ ก็จะทำทางลงตรงนี้นะครับ เป็นทางลงซิกแซก ไปเรื่อยๆนะครับ ผม เรือนเพาะชำจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฉะนั้นทางผมจะทำสูงจากพื้นแค่ห้าสิบเซนก็พอนะครับ สลับทางนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ หน้ากว้างเมตรห้าสิบนะครับ ความลึกประมาณเมตรห้าสิบก็พอนะครับ ส่วนดินก็จะเอาดินมาโปะ ทำถนนนะครับ กว้างสองเมตร สูงห้าสิบเซน ส่วนดินที่เหลือก็อาจจะ พูนๆไว้ข้างๆต้นไม้นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ พูนๆไว้ด้านนี้นะครับ เนื่องจากต้นไม้ผมปลูกก่อนแล้วมันเป็นตรงไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะแก้นะครับ โดยการขุดฝั่งนี้เป็นซิกแซกนะครับ เราจะเอาน้ำที่มาจากฝั่งนี้หลังจากที่เราขุดของพัฒนาชุมชนไปแล้วนะครับ ให้มันเข้ามา ด้านนี้นะครับ แล้วก็เป็นคลองไส้ไก่เรื่อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้เราจะทำหลุมขนมครกอยู่ตรงกลางนะครับ คล้ายๆเป็นรูปตานะครับ ตรงนี้ลึกประมาณสองเมตรนะครับ ดูว่าแมคโครจะขุดได้กี่เมตรนะครับ ส่วนต้นไผ่เล็กๆนี้ก็จะเอาออก ส่วนประดู่นี้ก็จะเอาออกนะครับ ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ซิกแซกนะครับ ความยาวจากเมื่อกี้นะครับถึงปลายนะครับประมาณ ห้าสิบเมตร สี่สิบถึงห้าสิบเมตรนะครับ ก็จะซิกแซกไปเรื่อยๆนะครับ ซิกแซกไปเรื่อย นะก็จะมาบรรจบตรงนู้นนะครับ จะทำที่บรรจบไว้ นะครับ ตรงนี้ก็จะทำขอบสูงนิดหนึ่งนะครับ นะครับ จะมาบรรจบอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำขอบตัวนี้นะครับ ทำทางไว้เดินเชื่อมต่อไปยังอีกสวนหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนครับที่ระหว่างที่เราออกแบบนะครับโดยใช้ ทักษะต่างๆนะครับ แต่เราดูว่า <coughs> ตอนที่ไมโครขุดจะเป็นยังไงนะครับรูปแบบ นะครับ ไมโครก็เป็นไมโครคันกลางๆนะครับผมไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ก็ขุดก็ค่อนข้างยากอยู่ครับเพราะว่ามีต้นไผ่นะครับ งั้นก็พยายามออกแบบให้มัน รถขุดง่ายขึ้นนะครับ เบื้องต้นก็ได้คุยคนขุดคร่าวๆแล้วก็บอกว่าขุดได้นะครับ บอกขุดได้เดี๋ยว รอเขาขุด อีกงานหนึ่งเสร็จจะให้เขามาดูว่า ขุดประมาณนี้ได้ไหมนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ นี่ครับบริบทพื้นที่ตอนนี้นะครับผม พยุงประดู่ยางนาไผ่ อยู่ในที่เดียวกันนะครับปลูกก็ส่วนใหญ่จะเป็นปลูกตรงเลยนะครับผม นี่ครับแต่ก่อนเราไม่รู้จักโคกนาโมเดลนะครับไม่รู้จักคลองไส้ไก่นะครับจากก็รูปนี้ก็จะปรับเปลี่ยนใหม่ตอนนี้ก็เริ่มขุดแล้วครับตอนนี้รถก็วาดนะครับผมให้ทำคลองเป็นโค้งเว้านะครับตอนนี้รถก็วาดเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็กำลังเริ่มต้นการขุดนะครับ คาดว่าประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงน่าจะเสร็จนะครับกับงาน คลองไส้ไก่นะครับหน้ากว้างเมตรห้าสิบลึก ประมาณเมตรห้าสิบนะครับตามสภาพหน้าดินที่รถขุดได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขุดแล้วครับผมทางค่อนข้างที่จะแคบนะครับมีต้นไผ่ค่อนข้างแคบมากนะครับรถเข้าออกยากนะครับรถเบียดเข้าไปอย่างแออัดครับ อันนี้ให้ดูครับรถนะครับการทำงานที่สภาพที่มันแคบนะครับ แมคโครคันนี้นะครับทำงานสภาพที่แคบนะครับ ดูครับ ฝั่งนี้ก็ต้นไผ่ฝั่งนู้นก็ต้นตะแบงนะครับ ทางแคบมากนะครับรอดูว่าแมคโครจะเลี้ยวยังไงครับ
เบื้องต้นแมคโครคันนี้ก็เป็นแมคโครที่มาขุดดินใกล้ๆสวนผมนะครับพอดี เห็นรถเข้ามานะครับก็เลย ลองออกแบบณตอนนั้นเลยว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันแคบมากนะครับ ถ้าแมคโครคันใหม่ๆเขาไม่อยากเข้าเพราะว่าหันทางซ้ายก็โดนแผลทางขวาก็โดนแผลว่ามันต้นไม้เยอะนะครับซึ่งผมปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับ นี้ผมอยากได้คลองไส้ไก่นะครับก็เลยวาดแบบเสร็จปุ๊บ ก็ให้แมคโครมาดูนะครับเขาบอกว่าเออน่าทำได้นะครับซึ่งแมคโครคันนี้นะครับเขาก็ ไม่เคยขุดคลองไส้ไก่แบบนี้นะครับก็น่าจะเป็นงานแรกๆนะครับที่เขาขุดนะครับ ก็ผลงานที่หลังจากเสร็จแล้วนะครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ นี่ครับรถคันนี้ก็แมคโครอ่าเครื่องร้อยยี่นะครับ โคปิโคนะครับผม
ได้ยืนชุ่มชื่นเลยนะ
นี่ครับดูสภาพการเลี้ยวนะครับค่อนข้างที่ยากนะครับผมต้นไม้แออัดนะครับ อ่าซึ่งเป็นแมคโครที่ใจเย็นมากนะครับ เขาก็ออกแบบ นะครับสามารถขุดที่ตามที่เราออกแบบให้ได้นะครับ
เนื้อแบจนบานเราแคนเจียเลย
ขาดเหลือในก็สามารถบอกได้นะครับเห็นน้ำไหมครับ ขุดลงไปแค่เม็ดเดียวน้ำซึมออกนะครับเป็นน้ำซึมนะครับที่ ดินมีความชื้นอยู่แล้วนะครับณตอนนี้เดือนมกรานะครับ นี่ครับ น้ำง่ายมากนะครับผมน้ำซึมเยอะเลยนะครับ ก็นี่ครับคือแมคโครคันนี้นะครับ เราส่วนใหญ่จะเป็นการขุดแบบธรรมดาแบบเหลี่ยมทั่วไปนะครับ ฉะนั้น ในที่ที่ขุดนะครับ เขาจะไม่ได้ต่อที่ยื่นออกมานะครับ ฉะนั้นการขุด มันก็จะไม่เหมือนการขุดแบบทั่วๆไปนะครับ ที่เขาขุด รอบเดียวแล้วเสร็จเลยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้ในการเขี่ยการขูดนะครับ เพื่อให้เป็นรูปแบบนะครับ เพื่อให้เป็น slope ต่างๆนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับ เนื่องจาก ที่ผม มันปลูกต้นไม้แล้วมันคับแคบนะครับ ซึ่งผมก็ยอมรับอยู่แล้วนะครับว่าชั่วโมงอาจจะเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่ามันแคบนะครับ แต่แมคโครก็ทำให้ก็ถือว่าโอเคนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ความยาวที่เราขุดนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะครับ ความลึกตอนแรกกะว่าเอาเมตรห้าสิบนะครับ ความกว้างเมตรห้าสิบนะครับ แต่ ตอนที่ขุดนะครับ มัน มันไม่ได้ตามแบบนะครับ ก็ผมก็บอกแมคโครแล้วแหละว่าขุดตามสภาพดินนะครับ หน้าดินนะครับ เขาก็ ขุดให้กว้างประมาณสองเมตรหน่อยๆนะครับ ความลึกก็สองเมตรกว่าๆนะครับ ดินที่ขุดออกมานะครับ ก็จะเอามาถมนะครับ เป็นคันนะครับ เนี่ยก็ ขุดตามรอบต้นไม้เนี่ยให้ซิกแซกนะครับ ดินก็เอามามาถมไว้นะครับ ข้างๆต้นไม้อ่าข้างข้างนี้ก็จะเป็นต้นยางนานะครับ ต้นสูงประมาณเมตรกว่านะครับ ก็เอาดินมากบนะครับ ซึ่งแมคโครทำงานบอกเลยว่าค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างยากมากนะครับ อ่าตอนนี้ ขุดทั้งหมดหกชั่วโมงนะครับ หมดไปทั้งหมด หกพันห้าร้อย บาทนะครับ สลับค่าขุดนะครับ กับคลองไส้ไก่นะครับ เก็บน้ำไว้ใช้ในส่วนของ ต้นไผ่ตรงนี้เองนะครับ นี่ครับการขุดนะครับ ประสบการณ์เจ้าของคนขุดนี้ก็ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถมือสองนะครับ สิบห้า ปีแล้วนะครับผม ยังใช้การได้นะครับ ยังใช้การได้นะครับ สิบห้า ปีนะครับ เขาก็ ทำงานแบบไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้รีบนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ดูสภาพรถด้วยนะครับ นี่ครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ลักษณะงานเป็นเหมาชั่วโมงนะครับผม อ่าตอนแรกเขาบอกว่าชั่วโมงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ไปๆมาเขาลดเหลือชั่วโมงละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ก็เลยหมดไป หกพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับ การขุดก็ค่อยๆขุดข้างๆนี้นะครับ เพื่อให้เป็น slope นะครับ เพื่อให้เป็น slope อ่า เป็นชันๆนะครับผม นี่ครับบรรยากาศนะครับ น้ำออกนะครับผม น้ำซึมออกเลยนะครับ น้ำออกดีนะครับผม เนี่ยน้ำไหลนะครับ ไหลจอกๆเลยครับผมเหมือนมีตาน้ำเลยนะครับ อยู่ข้างๆเลยนะครับ นี่ครับหลังจากขุดได้ ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ น้ำ เต็มนะครับผม น้ำไหลทอดยาวเลยนะครับ ความสูงน้ำก็ ประมาณสามสิบเซนที่ไหลนะครับ ซึ่งผมลองดูวันต่อไปนะครับ น้ำไหลเท่าเข่าเลยนะครับผมน้ำมันซึมมานะครับ ถือว่าดีนะครับ ตัวนี้บริเวณตรงนี้ชุ่มชื้นนะครับ นี่ครับเอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับคลองไส้ไก่นะครับ หลังจากขุดเสร็จผมก็จะปลูกหญ้าแฝกนะเพื่อรักษาความชื้นนะครับ ซึ่งการปลูกหญ้าแฝกนะมันจะปลูกง่ายช่วงขุดนะมันจะนิ่มนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเกษตรเมืองช้างสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ